เจนกับท่านรัฐมนตรีได้มากขึ้นนะครับในส่วนของภัยที่ผ่านมาครับเราต้องแบ่งแยกภัยที่เกิดผลร้ายต่อพี่น้องประชาชนออกเป็นหลายระดับหลายแบบครับท่านประธานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยสึนามิที่ผ่านมาอันนั้นย้อนไปไกลเกือบยี่สิบปีนะครับหรือเหตุกราดยิงโคราชนะครับที่เกิดขึ้นในปีไม่กี่ปีที่ผ่านมารวมถึงเหตุกราดยิงพารากอนล่าสุด นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราคิดว่าเป็นเหตุ ภัยความมั่นคงหรือว่าเหตุภัยพิบัติร้ายแรงที่ควรจะต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนทุกคนรับทราบตรงกันอย่างเช่นถ้าแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนนะครับถึงแม้เปิดระบบสั่นอยู่เขาก็ต้องได้รับความแจ้งเตือนนะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง อย่างที่สองภัยอย่างอื่นอย่างเช่นภัยด้านสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่นปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราเผชิญมาทุกปีสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแจ้งเตือนให้ประชาชนตื่นตระหนกเกินสมควรอาจจะมีรูปแบบการแจ้งเตือนอย่างอื่นที่เหมาะสมกว่าอย่างเช่นส่งไปเป็น เอส เอ็ม เอส นะฮะก่อนที่ประชาชนจะออกจากบ้าน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมได้ยกตัวอย่างนะครับกำลังจะบอกว่าที่ผ่านมามีภัยพิบัติภัยความมั่นคงนะครับหรือเหตุต่างๆที่ส่งผลเสียต่อพี่น้องประชาชนมาเป็นจำนวนมากแต่รัฐบาลจะต้องมีระบบศูนย์กลางนะครับที่ทำการแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเหมาะสมเหมาะสมในที่นี้ก็คือเหมาะแก่เวลาเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นปุ๊บต้องแจ้งเตือนในปัจจุบันทันด่วนเหมาะกับพื้นที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเฉพาะบางพื้นที่ก็แจ้งเตือนเฉพาะเจาะจงบางพื้นที่ไม่ใช่ว่าต้องแจ้งเตือนให้กับประชาชนทั้งประเทศเดี๋ยวจะ ทำให้เกิดความตื่นตระหนกเกินสมควรอย่างที่สามก็คือเหมาะในเรื่องของรูปแบบครับอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าบางอย่างนะครับเหมาะที่ส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ได้บางอย่างถึงแม้ประชาชนเปิดระบบสั่นไม่ทันได้หยิบขึ้นมาอ่านก็ต้องได้รับข้อความแจ้งเตือนแบบนี้นะครับซึ่งผมจะขอยกกรณีตัวอย่างจากต่างประเทศสักเล็กน้อยให้ท่านรัฐมนตรีนะครับได้ลองเห็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก่อนที่จะตั้งคำถามครับก็กรณีตัวอย่างอย่างแรกครับเป็นกรณีตัวอย่างของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ประชาชนรับชมรายการทางโทรทัศน์นะครับแล้วก็มีเรื่องของพายุทอร์นาโดเข้ามาก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับผ่านระบบทางสถานีโทรทัศน์ได้นะครับก็ไม่แน่ใจทางฝ่ายโสตถ้าพร้อมนำขึ้นได้เลยนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมนำเสนอไปก่อนนะครับฝ่ายโสตอาจจะยังไม่พร้อมในการเปิดณตอนนี้นะฮะผมอธิบายคร่าวๆนะครับก็คือประชาชนเนี่ยกำลังรับชมรายการโทรทัศน์ปกติฮะอยู่ดีๆก็จะมีจอดำๆขึ้นมานะครับแล้วก็มีระบบเสียงออด ออกมาทางโทรทัศน์เนี่ยเป็นเสียงแอดแอดแอดแบบนี้นะฮะแล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนบอกเลยประชาชนก็จะสามารถรับทราบรับทราบนะครับภัยพิบัติได้อย่างทันท่วงทีนะครับตัวอย่างที่สองที่ผมจะมานำเสนอนะครับถ้าฝ่ายฝ่ายโสตเปิดได้ทันก็คือระบบการแจ้งเตือนผ่านพวกสมาร์ทโฟนแบบนี้ฮะที่ไม่ได้เป็นแค่ เอส เอ็ม เอส นะครับก็คือสมาร์ทโฟนสมัยใหม่แบบนี้นะครับทุกวันนี้รองรับโปรโตคอลใหม่ๆแล้วที่เมื่อมีการส่งคำแจ้งเตือนออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเปิดสั่นก็ตามนะครับประชาชนใส่ไว้ในกระเป๋าไม่ทันหยิบขึ้นมาดูตลอดเวลาก็ตามอยู่ดีๆแล้วมือถือมันจะร้องขึ้นมาดังๆเลยครับแล้วก็มีหน้าจอผิดปกติให้ประชาชนสังเกตได้ว่านี่คือการแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆจริงๆนะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของรูปแบบที่ผมได้นำเรียนไปในตอนต้นว่าต้องมีความเหมาะสมนะครับก็สิ่งที่ผมอยากจะตั้งคำถามต่อท่านรัฐมนตรีครั้งแรกครับอาจจะประกอบไปด้วยสองคำถามด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือผมรับทราบมาว่าในรัฐบาลชุดก่อน นะครับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีแผนยุทธศาสตร์เตือนภัยแห่งชาติด้วยดิจิตอลแบบบูรณาการนะครับที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่งเป็นประธานกรรมการเองนะครับอยากจะสอบถามท่านรัฐมนตรีคำถามแรกครับว่า ท่านสิ่งที่ท่านกำลังจะทำที่ท่านออกมาแถลงว่าจะเสร็จภายในหกเดือนหรือหนึ่งปีนั้น เหมือนหรือแตกต่างกับแผนของรัฐบาลชุดที่ผ่านๆมาอย่างไร ถ้าเหมือนท่านจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่ท่านกำลังจะทำใหม่ นะครับภายใต้อำนาจของท่านภายใต้รัฐบาลของท่านจะดีกว่ารัฐบาลชุดที่ผ่านมาซึ่งประชาชนเห็นผลงานแล้วว่าประเทศเรายังไม่มีระบบอย่างที่ต่างประเทศมีได้จริงนะครับหรือถ้าแตกต่างผมอยากจะขอความชัดเจนจากท่านว่าแตกต่างอย่างไรอันนั้นเป็นคำถามแรกนะครับคำถามที่สองในการคำถามในการตั้งคำถามครั้งแรกครั้งนี้นะครับก็คือผมอยากจะให้ท่านนำเรียนให้เห็นถึงความชัดเจนในทิศทางหรือสถาปัตยกรรมระบบครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปว่า ระบบที่ดีควรจะต้องเป็นระบบที่เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มตามสไลด์แผนภาพอันนี้นะครับ ตอนที่มีเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าแจ้งเตือนเฉพาะไปยังประชาชนที่มีสมาร์ทโฟนครับสมมุติผมอยู่บ้านผมวางโทรศัพท์ทิ้งไว้ชาร์จไว้ผมกำลังดูโทรทัศน์ แต่ถ้าเป็นภัยพิบัติร้ายแรงจริงๆสถานีโทรทัศน์ก็ต้องตัดภาพครับเพื่อบอกให้ประชาชนสามารถรับทราบได้ ไม่ใช่เฉพาะโทรทัศน์ครับวิทยุด้วยซึ่งประเทศไทยเราก็มีวิทยุชุมชนที่ท่านบอกว่าเป็น location based service บางทีอาจจะแจ้งเตือนไปยังศูนย์วิทยุชุมชนที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆก็ได้ ดังนั้นอย่างที่สองคำถามที่สองที่อยากจะขอความชัดเจนจากท่านครับว่าที่ท่านแถลงข่าวว่า location based service จะพร้อมใช้งานภายในหนึ่งเดือนหกเดือนถึงหนึ่งปีจะพร้อมเป็น cell broadcast ไอ้คำว่า location based service และ cell broadcast นี้รองรับแค่มือถือหรือรองรับทั้ง คลื่นวิทยุโทรทัศน์ทีวีดาวเทียมหรือเคเบิลทีวีอันนี้คือความชัดเจนในเรื่องของสถาปัตยกรรมระบบนะครับก็เป็นการตั้งคำถามครั้งแรกนะครับที่จะส่งผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีเพื่อขอความชัดเจนในเรื่องของทิศทางการดำเนินนโยบายครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา